สวัสดีครับ พบพ้อกับครัวบ้านเฮากับข้าวไทบ้าน เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ๋ย มาเด้อกินข้าวพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนู ห่อหมก ปลาหมึก ไข่ข้น สิว่าทะเลก็บ่ได้พี่น้องเพราะว่าปลาหมึกอย่างเดียวเลยมื้อนี้ นี่ครับห่อหมกไข่ข้นพี่น้อง มามา แซ่บๆนำกันพี่น้องมา อีหยังปลาหมึกคือโคโลคิเลแท้พี่น้องเอ้ยมาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับจวดกันเลยพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้วครับ นี่ ซิมก่อน รสชาติเป็นจั่งใด โอ้ย มันก็สุดอยู่หั่นแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้มามาครับ เปีย เครื่องเฮา ไข่ข้นๆครับ คำแรกพี่น้องมา อืม มันก็คักอยู่หั่นล่ะพี่น้องเอ้ยสุดยอด จะกระซิบทำไม มาพี่น้อง ปลาหมึกกระดองตัวใหญ่ๆครับ อืม กึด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 สุดยอดเลยพี่น้อง อืม อืม รสชาติดีพี่น้องรสชาติดี อืม อืม โอ้จวดพี่น้อง แซ่บอีหลีว่ะคักอีหลีว่ะ หอมเครื่องเทศ ถึงใบโหระพาถึง ใบมะกรูดซอยครับพริกแกงเข้าไปอีก อืม อืม เจริญอาหารแน่นอนวันนี้พี่น้องเอ๋ย อืม มาเถอะครับเด้อผู้ใดหิวข้าวมาแซ่บกับครัวบ้านเฮากับข้าวไทบ้านเด้อพี่น้องเด้อ มันกะทิมันไข่พี่น้อง อืม โอ้ จวด อืม ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเด้อ มัน คันซ้อนมันนั่นล้นซ้อนไหม นะครับปลาหมึกกระดอง หืม อืม ล้นปากล้นคำอืม แซ่บ ผู้ใดมีกุ้งก็ใส่กุ้งได้เด้อพี่น้องผู้ใดมีปลาหมึกก็ใส่ปลาหมึก หรือใส่รวมกันแฮ่งแซ่บพี่น้อง สูตรนี้ใส่ได้เบิด โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ ข้าวข้าวสวยร้อนๆนี่แฮ่งคักพี่น้องเอ้ย ห่อหมกบ่จำเป็นต้องห่อใส่ใบตองตลอดพี่น้อง อืม มีสูตรการเฮ็ดเด้อพี่น้อง แยกไว้ มาชิมกินคลิปหนึ่ง สูตรการเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งครับอย่าลืมติดตามไว้ครับครัวบ้านเฮากับข้าวไทบ้าน เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจกันพี่น้องเอ้ย กด Subscribe กดแชร์ไว้ ถ้าอยากเฮ็ดกินนำ คำใหญ่ๆครับ อืม สลัดก็ปลูกเองดอกพี่น้องเลยเก็บมาแต่งจานเนี่ย แม่นแซ่บคือแม่นหิวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ตัวใหญ่ โอ้คัก อืม อืม เฮาไปสะดุ้งน้ำร้อนก่อนมาผัดเด้อพี่น้อง โอ้แม่นหิวข้าวคือแม่นนั่นมันแซ่บอีหลีพี่น้อง มื้อนี้ได้กินข้าวเดึกครับฝนตก ว่าสิพาพี่น้องไปอั่นกินอยู่ข้างล่างก็ฝนตกเลยไปบ่ได้เลยได้อยู่ในครัวครับ อืม โอ้ ตัวใหญ่พี่น้องห้าตัว อื้อหือ อืม แล้วน้ำห่อหมกราดข้าวแซ่บพอแห้งแล้วพี่น้อง อืม อืม เข้าเครื่องดีขนาด เนี่ยพี่น้อง ไข่เฮาผสมกับกะทิกับเครื่องปรุงมาค่อยเอาลงมาผัด อืม โอ้แซ่บเสยพี่น้อง โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เลยพี่น้อง <laughs> อืม เต็มปากเต็มคำ อืม เบิดตั้มเขา เหลือปลาหมึกตัวหนึ่ง อืม จวดขนาดพี่น้องเอ้ย อยากได้สูตรเข้าไปเบิ่งนะพี่น้องเดี๋ยวลงคลิปไว้ให้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย จวดขนาดมื้อนี้ หิวข้าว เอาครับ กันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด แชร์ไว้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าจะมีหยังมาสู่กินก็อย่าลืมติดตามครับครัวบ้านเฮากับข้าวไทบ้านมื้อนี้ขอตัวไปก่อนครับพี่น้องเอ้ย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เกลี้ยงจาน